ก็วันนี้เดี๋ยวเราวาดด้านข้างของตัวละครกันทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลย ก็เราต้องมาทำความเข้าใจกันนิดนึงว่าเราจะวาดตัวละครเนี่ยเราจะสามารถทำยังไงให้มันดูไม่เพี้ยนหรือดูไม่เบี้ยวอย่างเงี้ยเราจะต้องมาแบ่งสัดส่วนของตัวละครกันก่อนสำหรับคนที่เริ่มต้นนะคะก็อยากจะแนะนำว่าอาจจะลองวาดเป็นแปดส่วนดูก่อน เพราะว่ามันค่อนข้างแบ่งง่าย วิธีการแบ่งแปดส่วนก็คือวาดหนึ่งเส้นแล้วก็แบ่งตรงกลาง แล้วเราก็มาแบ่งตรงกลาง พอได้สี่ส่วนแล้วเราก็มาแบ่งเป็นแปดส่วน ก็คือแบ่งตรงกลางเข้าไปอีกซอยให้มันเล็กลงอีกหน่อยนึง พยายามทำให้มันเท่าๆกันเนาะ นี่นะคะ เป็นแปดส่วนนะ ความแตกต่างระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายก็คือผู้หญิงจะบ่าค่อนข้างเล็กกว่าผู้ชายนะคะ แล้วก็เอวอาจจะเล็กกว่าหน่อยนึง ทีนี้ พอเราวาดด้านข้างนะคะ วิธีการวาดด้านข้างนะคะ พี่ก็จะเริ่มคล้ายๆกันเลย ก็คือพี่จะวาดหัวคนก่อน ทีนี้เทคนิคของการวาดหัวคนนะคะ ด้วยความที่ว่ามันพอเป็นเป็นด้านข้างอ่ะ มันจะกว้างกว่าด้านหน้า พี่จะวาดส่วนที่เป็นกะโหลกก่อนนะคะ คางจะจบที่ตรงช่วงนี้นะคะ เราเทียบจากฝั่งที่เป็นด้านตรงได้เลย พอเป็นคอเนี่ยค่ะ หลายคนที่เห็นจะชอบวาดเป็นเหมือนกับเป็นแท่งลงมาเลย ซึ่งอพอมันเป็นแบบนี้นะคะ มันจะดูประหลาด ซึ่งจริงๆแล้วสรีระของคน กระดูกสันหลังของเรามันจะมีรูปร่างเป็นโค้งเหมือนตัว เอส นะคะ เพราะฉะนั้นคอมันจะถอยหลังเข้ามาหน่อยหนึ่งแบบนี้นะคะ ทีนี้มาในส่วนของหน้าท้องนะคะ พอเป็นหน้าท้องอะค่ะ เราวาดเป็นวงกลมไว้ แล้วพอเราต่อเส้นกัน เราก็จะได้หน้าท้อง แล้วก็เป็นส่วนที่เป็นเป้าเนาะ พอเป็นเป้าลงมา มันจะมีลักษณะเป็นอ่าโค้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นก้นบั้นท้ายค่ะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ลักษณะของผู้ชายก็คือส่วนที่เป็นหน้าอกกับส่วนที่เป็นบั้นท้ายจะไม่ได้ยื่นออกมาเยอะเหมือนของผู้หญิงนะคะ ส่วนที่เป็นขา มันจะมีวงกลมที่เป็นช่วงต้นขานะคะ วิธีการวาดขาก็พยายามอย่าวาดให้มันเป็นเหมือนปล้อง แล้วก็มาเป็นช่วงขาท่อนล่างนะคะ ขาท่อนล่างหน้าแข้งก็วาดลงมา ซึ่งจริงๆแล้วมันจะไม่ได้เป็นเส้นตรงขนาดนั้น มันจะมีความโค้งนิดนึงนะคะในขณะที่ส่วนที่เป็นน่องด้านหลังอะค่ะ จะสังเกตได้ว่ามันจะมีกล้ามเนื้อที่ปูดออกมา ข้อเท้า แล้วก็ส้นเท้า เคยมีคำถามเหมือนกันว่า แล้วหนูต้องวาดเท้าใหญ่แค่ไหนคะ จริงๆ ถ้าลองสังเกตดีๆ เท้าของเรามันจะมีความยาวอะค่ะ ตั้งแต่ตรงข้อมือเราลงมาถึงช่วงด้านในข้อพับเนี่ยค่ะ แล้วทีนี้จะมาวาดแขนทับกัน นี้ค่ะ ตำแหน่งของหัวไหล่นะคะ ก็จะอยู่ลอยๆตรงกลางของประมาณช่องนี้เนาะความใหญ่ความเล็กก็อยู่ที่กล้ามเนื้อของตัวละครที่เราต้องการ นี้เวลาวาดแขนด้านข้างอะค่ะ พยายามอย่าวาดเหยียดตรงมากเนาะ ให้มันมีความหักเข้ามาสักนิดนึงจะดูเป็นธรรมชาตินะคะ นี่ก็คือด้านข้างของตัวละครนะคะ ทีนี้ในส่วนของการวาดด้านข้างผู้หญิงนะคะ มันก็จะมีส่วนที่เราต้องเติมเพิ่มลดทอนลง ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ พอเป็นตัวผู้หญิงก็ คออาจจะเล็กลงนิดนึงก็ได้ค่ะ ส่วนที่เป็นหน้าท้อง อ่า ถ้าเอวผู้หญิงเขาจะเล็กกว่า เราอาจจะวาดให้มันเป็นวงรีก็ได้ค่ะ บั้นท้ายของผู้หญิงพี่อาจจะวาดออกมาเยอะกว่าสักนิดนึงนะคะ ส่วนที่เป็น อ่า ส่วนอื่นๆของร่างกายอะค่ะ อย่างเช่นขาหรือว่าบั้นท้ายหรืออะไรพวกนี้ มันจะมีความกลมดูนุ่มนิ่มมากกว่านะคะ เราอาจจะวาดไม่ให้แบบเห็นเป็นกล้ามเนื้อชัดเจนขนาดนั้นก็ได้ ทำให้ทุกอย่างมันดูซอฟต์ลงนะคะ ทีนี้ถ้าเราสังเกตดูอะค่ะ ส่วนที่เป็นวงกลมส่วนใหญ่มันจะเป็นส่วนที่มันสามารถพับได้ ก็คือส่วนขยับหรือภาษาอังกฤษก็คือ joint เนื้อหาของวันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะคะ การวาดตัวละครด้านข้าง วันนี้ก็เท่านี้นะคะ ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มก็สามารถทิ้งคำถามไว้ได้นะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งใน YouTube และกดไลค์กดแชร์ลง Facebook กันด้วยนะคะ